สวัสดีค่ะเซลปอเวสป้ารามคำแหงนะคะ วันนี้จะพามาดูน้องเล็กสุดในคลาสนะคะของรุ่นเวสป้านะคะ อย่างรุ่น LX 125 และรุ่น S 125 นะคะ ว่ามีตรงจุดไหนแตกต่างกันบ้างนะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ ไฟหน้าของรุ่น LX นะคะ จะเป็นไฟกลมสไตล์วินเทจ ส่วนไฟหน้ารุ่น S จะเป็นสไตล์สปอร์ตทรงเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ส่วนกระจกมองข้างรุ่น LX 125 เป็นทรงกลมสีโครเมียม และรุ่น S 125 เป็นทรงกลมสีดำด้านค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นช่องบังแต่รุ่น S 125 จะมีความยาวกว่ารุ่น LX 125 ค่ะ ล้อแม็ก LX 125 จะเป็นล้อแม็กสีโครเมียม ส่วนล้อแม็ก S 125 จะเป็นล้อแม็กสีดำพร้อมแต่งสติกเกอร์ที่ตัวล้อค่ะ รุ่น S 125 จะมีที่บังหน้าปัดมาให้ ส่วนรุ่น LX 125 ไม่มี หน้าปัดเรือนไมล์คล้ายกันแต่ S 125 ให้ความสปอร์ตมากกว่า การขับขี่ของรุ่น LX 125 จะให้ความรู้สึกนั่งสบายกว่าเล็กน้อย เพราะเบาะจะกว้างแล้ว feel การขับขี่จะนุ่มนวล ส่วน S 125 จะออกแนวคล่องตัว เหมาะกับคนที่ชอบขับซอกแซกในเมืองค่ะ ช่องเก็บของใต้เบาะสามารถใส่หมวกกันน็อกแบบครึ่งใบได้ทั้งรุ่น LX 125 และรุ่น S 125 ค่ะ รุ่น LX 125 นะคะ ราคาอยู่ที่ 96,900 บาทค่ะ และส่วนรุ่น S 125 นะคะ ราคา 105,900 บาทค่ะ ถ้าลูกค้าชอบสไตล์วินเทจขี่นุ่มๆนะคะ แนะนำเป็นรุ่น LX 125 นะคะ ถ้าลูกค้าชอบ feel สปอร์ตขี่เท่ๆนะคะ แนะนำเป็น S 125 ค่ะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจอยากออกรถหรือว่าทดลองขับนะคะ สามารถเข้ามาได้ที่เวสป้ารามคำแหงค่ะ